แต่ว่าช่วงแรกเนี่ยเป็นช่วงที่คุณหมอนำเสนอว่าต้องมีช่วงนี้
ค่ะ ใช
พอหลังๆเนี่ย่คุณผู้ชมแฟนรายการเราคุณหมอ
หมออยากตอบ
คุณผู้ชมกลุ่มนี้มีปัญหาเรื่องของความสูง ไม่ใช่อยากสูงนะคะคุณหมอ
อยากเตี้ย
อยากเตี้ย อยากหยุดสูงเยอะมากเลย ต้องมาถามคุณหมอกัน อย่างคุณฉันที่มาบอกว่า มีอะไรบ้างคะที่ทำให้เราหยุดสูง ขอถามคุณหมอหน่อยค่ะ คุณอาทิตยาบอกว่าอยากลดความสูงค่ะ
อืม
สูงจนเดินเพื่อนล้อ คุณแคลนนะคะ อยากลดความสูงสัก10เซน เพราะอยากสูงเท่ากับคนที่เราแอบชอบ
โอ้ยสวีท
แล้วก็มีน้องๆหลายคนน่าจะเป็นวัยรุ่นนะคะ
<laughs> ค่ะ
อันนี้นะ คุณกูส คุณซาจูน คุณชาแนลบอกว่า นอนดึกตื่นเช้าทุกวัน แต่สูง 175 และไม่มีทีท่าว่าจะหยุดสูง คุณหมอมีวิธีหยุดส่วนสูงบ้างไหมคะ คือหยุดสูงกับลดความสูง
ค่ะ
มี2 คำถามในกลุ่มนี้
อืม ค่ะ
งงมากเลยอ่ะ
ค่ะ คือต้องบอกว่าปัจจัยอะไรที่มีผลต่อความสูง 1 พันธุกรรม เราไปเปลี่ยนพันธุกรรมไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะ
อันที่ 2 คือเรื่องของฮอร์โมนนะซึ่งจริงๆแล้วเรามีโกรทฮอร์โมนนะมันดี
อืม ค่ะ
แล้วถ้าเราไปทำอะไรไปลดระดับโกรทฮอร์โมนมันก็ไม่ดีนะ เพราะจริงๆโกรทฮอร์โมนทำให้เราเด็ก
อืม ค่ะ
แล้วก็ทำให้เราเด็กคือกระบวนการซ่อมแซมร่างกายทุกอย่างอะไรเนี่ยมันหรือความเป็นหนุ่มเป็นสาวของเรา มันขึ้นกับโกรทฮอร์โมน ซึ่งมันก็ไปกับความสูง
ค่ะ อืม
ถ้าเราไปลดโกรทฮอร์โมนนั่นหมายความว่าเราอาจจะไปเสียประโยชน์ที่สำคัญของมันอย่างอื่น
ค่ะ
อันนี้ก็ไม่เห็นด้วยเลยนะ
เหมือนที่ทุกคนเขาบอกว่านอนดึกก็แล้วแต่ยังสูงอ่ยู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช ใช่ใช่แล้วเราจะไปนอนดึกกลายเป็นว่าส่งผลอย่างอื่นต่อร่างกายคือเราแก่ลงอย่างเงี้ยไม่เอานะแบบเนี้ยอืม
ค่ะ ไม่เอาไม่เอา ไม่แข็งแรงด้วย
ใช่
ค่ะ
ค่ะ โดยธรรมชาติเมื่อเราอายุมากขึ้นเราเตี้ยลงอยู่แล้ว
ค่ะ
เวลาที่มันมีการกระทำบีบอัดไปที่กระดูกสันหลังเราจะค่อยๆเตี้ยลง
ค่ะ
ซึ่งโดยธรรมชาติเนี่ยเราจะสูญเสียความสูงอยู่แล้วประมาณสัก2-4เซน
อื
โดยธรรมชาติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นปล่อยให้ไปตาม
มค่ะ ค่ะ ธรรมชาติ
ธรรมชาติเถอะ
ก็คือไม่มีทางลดความสูงได้
<laughs> ใช่ใช่
แต่มันอาจจะเป็นพวกเหมือน่วิธีการแต่งตัวหรืออะไรอย่างนี้ก็ช่วยได้นิดหน่อยใช่ไหมคุณหมอ
ใช ใช่เราก็อาจจะแบบว่าไปใส่เสื้อผ้าที่เป็นลายขวางเราก็จะดูอ้วนหรือแบบใส่ตัวใหญ่ๆแล้วก็จะดูแบบเตี้ยลงแล้วก็พยายามอย่าใส่รองเท้าส้นสูงอะไรประมาณอย่างเงี้ย
อ่า อ่า ค่ะ นั่นเคยเห็นผู้หญิงบางคนที่สูงมากๆอ่ะ
อืม
เวลาเขาเดินกับแฟนอ่ะเขาก็จะใส่รองเท้าแบนๆเตี้ยๆไม่ใส่ส้นสูงเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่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 
ใส่เสื้อผ้าตัวโคร่งๆช่วยอำพรางให้เราดูเตี้ยลงก็ได้
อืม คราวนี้มันจะมีกลุ่มคนบางคนนะคุณแนนเขาก็จะไปออกกำลังกายเพื่อทำให้เตี้ย
ค่ะ อ
เขาก็จะมีการออกกำลังกายอย่างเช่นการยกน้ำหนักอย่างเงี้ยคือจริงๆต้องบอกว่าการยกน้ำหนักหนักๆหรือการยกน้ำหนักผิดวิธี
ืม ค่ะ
หรือการออกกำลังกายหนักๆจริงๆมันไปเกิดอันตรายต่อไอ้แผ่นการเจริญของกระดูก
ค่ะ
ซึ่งมันจะส่งผลเสียต่อร่างกายแบบหนึ่งคือทำให้เราเตี้ยลงแต่แบบนี้คือไม่ดีนะ
อื ม ซึ่งอันนี้เป็นผลเสียนะ
ใช่ อันนี้เป็นผลเสียมากกว่า คือถ้าเราจะตั้งใจไปออกกำลังกายประเภทนี้ยกน้ำหนักหนักๆเพื่อจะทำให้เราเตี้ยลงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือ ไม่เห็นด้วย
ไม่เห็นด้วย
เพราะว่าจริงๆอะไรก็ตามไม่ว่าจะสูงหรือเตี้ยที่สำคัญที่สุดของมนุษย์เนี่ยคือการทำให้เราไม่มีโรคเรามีสุขภาพที่ดีเราแข็งแรงเราสมบูรณ์หมอว่าอันเนี้ยสำคัญที่สุด
นี่ ใจความสำคัญอยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นขอให้มั่นใจเถอะอย่างแนนเนี่ยแนนก็เตี้ยกว่ามาตรฐานคุณหมอแต่แนนก็มั่นใจอ่ะเราก็ใช้ชีวิตของเราไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ มันมีสิ่งที่สำคัญมากกว่าเรื่องของความสูงความเตี้ย
นะคะเป็นกำลังใจให้คือถ้าเกิดว่าคุณโดนเพื่อนล้อหรือคุณไม่มั่นใจให้เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนมุมมองซะจริงๆสูงเนี่ยดีนะเป็นใบเบิกทางเดินไปไหนใครเห็นคุณก่อนนะโอ้แล้วก็ดู
ค่ะ ค่ะ อืม <laughs>
smart ดูสง่า
จริงจริงจริง
เราในอิจฉาคนสูงนะคุณหมอค่่ะไม่ต้องไปเสียความมั่นใจเลยค่ะ
ใช แต่งตัวก็สวยด้วยคุณแนน่
ลุยต่อ ใช นะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรอย่างนี้ส่งมาเดี๋ยวคุณหมอจะมาตอบให้ได้ทราบกันหน้าจอแบบนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ